สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมหมอพายนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปทายดวงชะตาประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีพิจิกนะครับ ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจว่าตนเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิด ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนตุลาคมนี้คนลัคนาราศีพิจิกดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คนลัคนาราศีพิจิกช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม มีจิตใจที่ไม่ค่อยที่จะเข้มแข็งมากนัก จะคล้อยตามคนอื่นๆได้ง่ายนะครับ และอาจจะมีการเดินทางไกล หรือมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามารบกวนมากคนลัคนาราศีพิจิกจำเป็นที่จะต้องมีสติกับการใช้ชีวิตให้มากๆ ก็จะผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีเองนะครับ ส่วนในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม จะเป็นช่วงที่สภาพจิตใจคนลัคนาราศีพิจิกปรับตัวดีขึ้น มีความมั่นคงทางจิตใจที่สูงขึ้น และอาจจะต้องไปข้องเกี่ยวกับคนต่างชาติ คนต่างภาษามากขึ้นได้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับสำหรับเรื่องของการงานนั้น การงานในช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม จะเป็นไปได้ค่อนข้างดี คนลัคนาราศีพิจิกมีแนวโน้มจะมีโชคลาภทางด้านการงานเข้ามา และอาจจะมีโอกาสประสบความสำเร็จทางด้านการงานสูง อย่างไรก็ตามเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เรื่องของการงานจะไม่ค่อยดีมากนัก งานที่ทำอยู่ในช่วงนี้ก็จะเป็นงานจุกจุกจิกจิก งานเล็กๆน้อยๆที่ไม่ค่อยมีความสำคัญมากนัก แต่กินเวลานะครับและมักจะมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้ง่ายอีกด้วย สำหรับเรื่องของการเงินนะครับ การเงินในช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สอง ตุลาคม ถือว่ายังที่จะไม่ค่อยดีมากนัก ยังจะมีรายจ่ายที่มากอยู่ แต่ตั้งแต่ช่วงวันที่ สาม ตุลาคมเป็นต้นไป การเงินจะปรับตัวดีขึ้นอย่างมาก การเงินมีความแข็งแกร่ง และมีโอกาสสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะครับ คนลัคนาราศีพิจิกจึงควรที่จะต้องตักตวงโอกาสตรงนี้เอาไว้ให้ได้มากๆ อย่าปล่อยให้โอกาสตรงนี้ผ่านไปอย่างน่าเสียดายนะครับ สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวโดยภาพรวมถือว่าดีนะครับ มีความมั่นคงเกิดขึ้นภายในบ้านภายในครอบครัว ได้มีการพูดคุยกันมากขึ้น ได้มีการทำความเข้าใจสื่อสารระหว่างกันมากขึ้น และอาจจะมีโชคด้านอสังหาริมทรัพย์เข้ามาอีกด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามอาจจะมีปัญหาปวดหัวที่แก้ไขได้ยาก หรือเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาระยะยาวเข้ามารบกวนอยู่บ้าง แต่หากคนลัคนาราศีพิจิกมีสติกับทุกๆเรื่องเอาไว้ให้ดี ก็จะไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลมากนัก ขอแค่มีความอดทนและให้เวลากับการแก้ไขปัญหาก็เพียงพอแล้วนะครับ สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ ตุลาคม เรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยดีมากนัก ระวังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเข้ามากดดัน ทำให้ความรักไม่ราบรื่นเท่าที่ควรนะครับ ส่วนช่วงของวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ความรักจะดีบ้างสลับกับไม่ดีบ้าง โดยทั่วไปคนรักมีแนวโน้มจะให้โชคเล็กๆน้อยๆแก่เจ้าชะตาคนลัคนาราศีพิจิกได้ แต่อาจจะต้องมีเหตุที่จะต้องทำให้ห่างเหินกัน ส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม คนรักคู่ครองยังมีแนวโน้มให้โชคแก่คนลัคนาราศีพิจิกได้อยู่ แต่ความรักจะออกไปทางจืดชืดเบื่อหน่ายได้อยู่บ้างนะครับ สำหรับคนโสดช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ ตุลาคม อาจจะพบความรักจากที่ทำงาน หรือว่าพบเจอกันเพราะเรื่องของการงานเป็นตัวนำพานะครับ อย่างไรก็ตามอาจจะมีเรื่องบางอย่างจากทางบ้านทางครอบครัวทำให้การสานความสัมพันธ์เป็นไปอย่างไม่ราบรื่นได้นะครับส่วนช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม มีโอกาสพบรักจากต่างถิ่นต่างแดน แต่การคบหากันอาจจะต้องคบทางไกล ไม่ค่อยได้เจอหน้าเจอตากันนะครับ ทำให้การรักษาความสัมพันธ์ทำได้ลำบากอยู่บ้าง ส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม จะมีโอกาสมีคนเข้ามาอยู่เช่นเดียวกันนะครับ และคนที่เข้ามานั้นก็อาจจะมีเข้ามาแบบเรื่อยๆนะครับ มีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแต่ว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้นั้นจะไม่ค่อยเป็นที่ถูกอกถูกใจคนลัคนาราศีพิจิกมากนักนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ที่ทายไปก็จะเป็นการทายดวงแบบภาพรวมกว้างๆเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านใดต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่มากขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้ หรือว่ากด Subscribe ช่อง YouTube Channel ได้นะครับ วันนี้ผมหมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ